สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแอร์และช่อง Magic Air กันอีกครั้งนะคะ ซึ่งในวันนี้แอร์จะทำเป็นหัวข้อ Mini Random สั้นๆนะคะ ให้เพื่อนๆชมกันวันนี้เรามาพูดคุยกันว่า คนที่เราแอบปิ๊งแอบชอบนะคะ เขามีใครอยู่ในใจแล้วหรือยังนะคะวันนี้เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าเอ๊ะเราจะได้รู้ว่าเรามีเปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหน เรารักครั้งนี้จะได้ลุ้นหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขามีใครอยู่แล้ว เขามีตัวจริงอยู่แล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันก็ในระหว่างนี้ก็ให้เพื่อนๆนึกถึงคนที่เราแอบชอบแอบปิ๊งเขาอยู่นะคะ แล้วก็แอร์ก็จะได้แนะนำด้วยนะคะว่าการทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีส่วนที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ก็ขอให้เราฟังแบบกึ่งๆบันเทิงนะคะ กึ่งๆคลายเครียดก็แล้วกันเนาะเอาละเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกันหน่อยนะคะว่าคนที่คุณแอบปิ๊งแอบชอบนะคะ คิดถึงอยู่ตอนนี้เขาเป็นอย่างไง อัศวินถือเหรียญโอ้7เหรียญนะคะ ขอดูอีกใบ โอ้เป็นไฮโลแฟนต์นะคะ คนคนนี้อันที่1เลยนะคะ อาจจะเป็นคนราศีพฤษภก็ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่เหรียญ2ใบ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุดินนะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภก็ตรงกันนะคะ ราศีพฤษภเหมือนกัน กันมังกรก็ได้นะคะทีนี้เดี๋ยวขอดูอีก2ใบ จะเป็นราศีอะไรได้อีกนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ ราศีพิจิกนะคะ ราศีเมถุนนะคะคนที่คุณคิดถึงอยู่นี้นะคะ คนที่คุณแอบรักแอบชอบแอบปิ๊งนะคะ คนที่มีความรู้สึกดีๆให้เนี่ย อาจจะเป็นคนราศีพฤษภนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ รวมถึงราศีพิจิก หรือว่าราศีเมถุนด้วยก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่มีความสุขุมนุ่มลึกนะคะ เป็นคนที่มีความรอบคอบ เป็นคนใจเย็นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ เขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณหลายปีก็ได้นะคะ หรือว่าอายุไล่เลี่ยกัน แต่ว่าเขาลักษณะของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่ เหมือนมีภาวะผู้นำ มีภาวะของความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะคะ เขาอาจจะแบบเป็นคนที่มีความคิดแบบโตกว่าตัวอะไรเงี้ย โตกว่าอายุของตัวเองอะไรเงี้ยเป็นลักษณะของความเป็นผู้นำ ความนิ่ง ความใจเย็นนะคะ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือแบบจะเป็นลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะ เป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบนะคะ เขาอาจจะแสดงออกไม่เก่งก็ได้นะคะ เป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะคะ เป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะคะ หาเลี้ยงชีวิตตัวเอง หาเลี้ยงคนในครอบครัวนะคะ สนใจในเรื่องของความมั่งคั่ง ความมั่นคงในชีวิตนะคะ เขาอาจจะหรือว่าบางคนเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่ชอบเรื่องของการทำงาน แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของความรัก หรือว่าอาจจะแสดงออกไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยทีนี้แล้วเรามาดูกันว่าแล้วเขามีใครที่เขาแอบชอบแล้วหรือยังนะคะ 3เหรียญมีมองอยู่นะ Judgment เอาละค่ะ 10 ดาบ อันนี้คิดว่าเขาน่าจะมีคนที่เขาแอบชอบอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ความสัมพันธ์เหมือนจะเป็นไปไม่ได้ คนที่เขาแอบชอบแอบมองนะเขาอาจจะแบบมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่านะคะ อาจจะเป็นคนเก่าที่เขาเคยคบ แต่ว่าเคยจบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังรออยู่นะคะ เขายังรอแบบรอลุ้นรอ return กับคนเก่าเหมือนกัน หรือว่าคนที่เขาแอบชอบอยู่เนี่ย เขาอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไร เหมือนแบบคนที่เขาแอบชอบเนี่ย เขาอาจจะแบบมีคนรักอยู่แล้วนะคะ เขาก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ถามว่าเขามีคนที่เขาชอบไหม ก็มีนั่นแหละเป็นได้ทั้งคนเก่าของเขาเลยนะคะ อาจจะเป็นคนคุยคนเก่า เป็นคนรักเก่าของเขา ซึ่งเขายังรออยู่นะคะหรือไม่อีกทีก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวของเขาเนี่ย อาจจะได้แบบเป็นคนในที่ทำงานเขา เป็นคนที่แบบติดต่อประสานงานทำงานร่วมกันอะไรแบบเนี้ย เขาก็หวังว่าจะได้คบกับคนคนนั้นนะ แม้ว่าลึกๆในใจอ่ะเขาก็รู้ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ก็คือว่าสรุปแล้วก็คือว่าคนที่คุณแอบรักแอบชอบเนี่ยเขามีคนในใจอยู่แล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็รอเขาไปก่อนเนาะรอเขาไปก่อนเผื่อว่าวันข้างหน้านะคะ ในระยะ โอกาสต่อไปเนี่ยเขาอาจจะลืมคนคนนั้นได้แล้วเขาอาจจะแบบพร้อมที่จะเปิดใจให้เราเพิ่มมากขึ้นก็ได้อ่ะอันนี้ก็เป็นแรนดอมสั้นๆนะคะ ที่ไพ่เขาอยากจะบอกกับเพื่อนๆค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบ mini random นะคะ เป็นคลิป random สั้นๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนหน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อๆไปแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ